สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเนาะ มื้อนี้แม่น้อยลูกมาให้ราคาสิพามาเก็บ <laughs> แม่น้อยจะมาเก็บผักอีกคือเก่าค่ะ แต่ก็มาเห็นมะเขือเทศตุรกีกันค่ะ เพิ่นสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สุกหน่วยแดงนะคะ เพิ่นแบบว่าสุกจนแบบหน่วยหน่วยปลีออกมาค่ะแม่น้อยก็สิมาเก็บนะคะเนาะ สิมาเก็บแล้วก็จะเอาไปเฮ็ดกินค่ะพี่น้องแล้วก็ส่วนหนึ่งเมล็ดมันแม่น้อยก็สิเอาตากแห้งไว้ค่ะ เพื่อจะขยายพันธุ์ไปอีกค่ะ อีกไว้ปีหน้านะคะเนาะ แล้วก็แม่น้อยก็สิเฮ็ดตากแดดไว้ได้หลายค่ะเมล็ดเพิ่น เพราะว่าอย่างโอ้ยเก็บตัวนี้ก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าแม่น้อยว่าจะส่งไปให้น้องสาวที่อยู่เมืองไทยค่ะ เพิ่นอยากได้นะคะ อันนี้คือหน่วยน้อยค่ะ เพราะว่าอากาศอยู่นี่บ่ดีค่ะ อากาศอยู่นี่บ่ดี เพิ่นก็เลยหน่วยซ้ำนี่ค่ะ เพราะว่า อ่า เพิ่นบ้านที่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นกลับบ้านเพิ่นนะคะ เพิ่นเอามาให้เบิ่งหน่วยของเพิ่นค่ะ แบบหน่วยใหญ่แฮงค่ะ แบบใหญ่สุดๆเลยค่ะ ใหญ่คือใหญ่กว่ามือแม่น้อยนะคะ อันนี้คือเพิ่นว่าหน่วยน้อยนะคะ อันนี้หน่วยน้อยนะคะ <laughs> มะเขือเทศบ้านเฮาก็หน่วยใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นพันธุ์ป่านะคะ พันธุ์พันธุ์อ่า อ่ามะเขือเทศพันธุ์ป่าที่บ่มีขายนะคะ น้องสาวอยากได้ว่าซั่น แม่น้อยก็สิเก็บตัวหน่วยเดียวก่อนหน่วยนี้ก็สิเก็บไว้ก่อนค่ะบ่นี้จะเอาไปก่อน อีกหน่วยนี้ค่ะ หน่วยหน่วยนี้หน่วยใหญ่ค่ะ แล้วก็รูปร่างเพิ่นสิแปลกๆค่ะ เพิ่นสิแบบเบิ่ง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 แปลกๆค่ะบ่งามบ่กลมกริ่งคือแบบมะเขือเทศอยู่บ้านเฮานะคะ ปีนี้ดกค่อนข้างที่จะดกออกหน่วยหลาย เพราะว่าอ่าเจอฝนเจอลมบ่เจอค่ะแต่แม่น้อยผูกไว้ในเสาค่ะ เสาข้างบ้าน เพิ่นก็ออกมาอีกค่ะ แล้วก็ผู้บ่าวแปนดอนโชคดีตรงที่ว่าผู้บ่าวแปนดอนเพิ่นเป็นบ่าวแน่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเพิ่นก็สิบ่เพิ่นบ่ตูดมะเขือเทศแม่น้อยนะคะ กะอีกปุ่มหนึ่งค่ะอยู่ข้างในนะคะ ปุ่มหนึ่งข้างในค่ะ อีกอันนี้ค่ะแม่น้อยก็สิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดข้างเพิ่นขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าเพิ่นถึกลมเพิ่นก็เฉต้องมัดเพิ่นขึ้นทั้งเสาทั้งทั้งผนังเรือนนะคะ แต่ที่นี่แม่น้อยก็ยังหายังบ่ทันได้มัดอยู่ค่ะ กะเพิ่นเป็นหน่วยปีนี้เพิ่นค่อนข้างสิเป็นหน่วยหลายค่ะ เพราะว่าแม่น้อยฉีดอ่าฮอร์โมนนมไข่เนาะค่ะเนาะฮอร์โมนฮอร์โมนนมไข่กับฮอร์โมนนมสดนะคะ อันนี้ก็คือแม่น้อยคิดว่าน่ะเป็นผักไทรหรือว่ามะระบ้านเฮาค่ะ เพิ่นคืนให้แม่น้อยจะได้กินบ่แม่น้อยบ่แน่ใจค่ะ แต่ว่าตอนนี้แม่น้อยก็เก็บใบเพิ่นกินค่ะบ่ได้กินหน่วยขอกินใบเอาก็พอนะคะเนาะ เพิ่นเป็นหน่วยให้อยู่ค่ะแม่น้อยจะให้เบิ่งหน่วยนะคะ แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่ใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าอีกบ่โดนก็สิเข้าหน้าหนาวนะคะเนาะ มีต้นเดียวค่ะ กะมาให้เบิ่งปกพริกของแม่น้อย ต้นนี้เพิ่น เพิ่นเอาอยู่แล้วค่ะอุปสรรคแม่น้อย มองนี่ค่ะ พริกของพ่อนะคะเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นดอกหลายหลายกำลังจอหน่อยค่ะพี่น้องเอ้ยจอหน่อยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ค่ะ จอหน่อยแล้วก็เพิ่นตายน้ำก็มีค่ะดอกหลายหลายดอกดกแห้งค่ะแต่เพิ่นบ่จอหน่อยให้แม่น้อยค่ะ นี่ค่ะเพิ่นโล่งโล่งโลนมองเนี่ยค่ะพี่น้องมองเนี่ยคือนี่คือเพิ่นโล่งโลนเพราะว่าอากาศอากาศบ่ดีอีหลีค่ะปีนี้อากาศแย่ที่สุดเลยค่ะ ก็คือโลนค่ะเนาะ อันนี้ก็คือมะบักอะไรอะ หน่วยผักขาวบักหอมผักหอมป้อมแม่น้อยจะเก็บไว้นะคะเอาไว้เอาไว้ที่ขยายพันธุ์ปีหน้าแม่น้อยสิปลูกหลายกว่าเก่าเพราะว่าปีนี้แม่น้อยบ่กล้าปลูกหลายย่านย่านย่านเพิ่นบ่เกิดให้แล้วเสียสูญเสียพันธุ์นะคะ นี่ค่ะโอ้ยอันนี้คือ อันนี้แม่น้อยเอามาซ่อนนี่คืออ่า โหระพาค่ะผู้บ่าวเป็นดอนถอนต้นเพิ่นคือกำลังงามผู้บ่าวเป็นดอนถอนต้นเพิ่น อันนี้ก็คืออีกอันนึงค่ะ อันนี้ก็คืออ่าผักไส้นะคะเนาะผักไส้ผักไส้แม่น้อยคิดว่าจะเป็นผักไส้ค่ะ อีหยังเนาะกินเนาะอีหยังเนาะกินใบเจ้า อีหยังกินใบเจ้าเนาะคือหาบ่พอตัวนอนบ่เนาะ คือกำลังออกหน่วยให้ค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่คะหน่วยของเพิ่นอื้อกระจุยกระจุยได้กินบ่เนาะบ่ได้กินก็มีความสุขละค่ะสำหรับคนต่างแดนปลูก ปลูกผักในในหนานในเมืองหนาวนะคะได้ได้กินบ่ได้กินก็ ค่อยว่ากันนะคะอันนี้ก็คือ อ่าผักบุ้งแม่น้อยผักบุ้งบ่เพิ่นบ่มักอากาศหนาวอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บ่เนี่ยค่ะเพิ่นแบบบ่แตกให้แม่น้อยเลยค่ะ กะเพรากะพอได้กินอยู่ค่ะมื้อนี้ก็สิมาเก็บกะเพราไป ไปไปผัดอีกคือเก่าค่ะอันนี้พริกหยวกสเปนนะคะเผ็ดนิดเผ็ดนิดๆเผ็ดบ่หลายค่ะ เพิ่นกะ คือว่าค่ะแม่น้อยบ่มีพื้นที่นะคะก็ปลูกใส่ <laughs> ขวดนมกระขวดนมเป็นกระถางนะคะ จริงๆแล้วสามีรับบ่ได้ค่ะแต่ว่าแม่น้อยก็ บ่อยากซื้อนะคะบ่อยากซื้อกระสังอันใดอันใดพอเฮ็ดได้ก็ อันใดพอใส่แทนกระถางได้ก็เฮ็ดไปใส่ไปนะคะ ค่ะ มื้อนี้ที่จะมาเก็บก็คือบักพริกค่ะ เอาไปผัดกะเพราใส่ ใส่แฮมนะคะเฮ็ดแฮมทอดกรอบๆค่ะ แม่น้อยเก็บไปกินหลายเทื่อแล้วค่ะ เก็บไปกินแบบว่า เทื่อละสองหน่วยสามหน่วยค่ะสองหน่วยสามหน่วยเพราะว่าเพิ่งออกเพชรนิดนึงเพราะแม่น้อยเก็บไปเพื่อให้เป็นเป็นสีสันค่ะ แม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วค่ะตอนเก็บ <laughs> เพราะว่า คือจากกระแลนพอมาเก็บก็บ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะก็เลยมาให้เบิ่ง อันนี้คือผลผลิตสามีเพิ่นก็ถามว่า หน่อยได้ผลผลิตหยังบ่ปีนี้เพิ่นว่าก็เลยบอกว่ากะเพราเด้เธอกินอยู่แทบซุมื้ออยู่ <laughs> อันนี้ก็คือผักของบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แมลงกินหนอนกิน แม่น้อยมีความสุขที่เห็นนี่ค่ะ หน่วยผักหอมหน่วยผักหอมป้อมไม่ได้แม่น้อยกินบ่แม่น้อยกินค่ะแม่น้อยตูดเอาแต่ใบแบบนี้ค่ะ ตูดใบเพิ่นเอาไปล้างก็แช่แข็งไว้ค่ะเอาไว้ถ้ากินหน่วยเพิ่นก็เอาไว้ถ้าขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ สตรอเบอรี่คือเก่าค่ะโดนเติบเรายังแบบมาให้เห็นอยู่ผู้ว่าเป็นนอนเอามาเก็บกินเรื่อยๆค่ะสตรอเบอรี่ปลานะคะสตรอเบอรี่ปลานอนมื้อนี้บ่ทันตื่นอยู่ค่ะปกติตื่นแล้วเพิ่นจะออกมาชมสวนแม่น้อยค่ะเก็บสตรอเบอรี่ปีนี้สตรอเบอรี่ผู้บ่าวเป็นนอนได้กินผู้เดียวค่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะก่อนลาอำอำลาพระจากนะคะเนาะหลังจากชมสวนเก็บมะเขือเทศ เก็บบักพริกแล้ว จะมาให้ชมดอกทานตะวันค่ะ ทานตะวันของแม่น้อยอยู่หลังบ้านอยู่หน้าบ้านก็มีอยู่ค่ะ งามแฮงค่ะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ดอกค่ะ ดอกน้อยๆก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะเนาะมาชื่นชมดอกทานตะวันของแม่น้อยปีนี้ค่ะ ดอกบ่ใหญ่คือทุกปีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามมากกดไลค์กดแชร์แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ